โอเค สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ก็พบกับผมบิ๊กนภัทรนะฮะ บิ๊กรีวิวหนังนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกับหนังเรื่องใหม่เป็นหนังไทย ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจอีกแล้วนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่คือภาค 3 นะฮะ คือนานๆทีนะจะเห็นหนังไทยทำมาได้ถึงไตรภาคนะครับ เพราะปกติก็คือจะสร้างเรื่องนึงแล้วเป็นเรื่องใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านี่คือสร้างต่อๆกันมานะครับ คืออาจจะไม่ได้แบบต่อแบบโอ้โหหนังแบบสมัยก่อนนู่นพวกบุญชูพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเรื่องนี้ผมก็คิดว่าเฮ้ยมันเริ่มจะเป็นจักรวาลละ มันเริ่มจะสามารถต่อได้เป็นแบบว่าอีกหลายๆภาคเลยทีเดียว คิดว่าคงไม่ได้จบแค่ภาค3แน่ๆ เพราะว่าสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะฮะ จะไม่ spoil จะบอกงี้ก่อนไม่ spoil แต่จะเล่าถึงว่าทำไมมันถึงจะยังไม่น่าที่จะจบในภาคนี้ คือผมต้องจั่วหัวอย่างนี้ก่อนว่าผมชอบความเป็นแบบ หนังจักรวาลเนี้ยนะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่านี่มัน กำลังจะเป็นจักรวาลละ อย่างในหนังไทยนะตอนนี้ที่เราเห็นเป็นจักรวาลเนี่ยเราก็จะอาจจะเห็นที่มาฉายในช่วงเดียวกันก็จะเป็นจักรวาลไทยบ้านใช่ไหมแต่นี่ครับ มันจะเป็นจักรวาลที่มีความแฟนตาซีกว่า มันจะมีจักรวาลที่นึกว่าเฮ้ยมันเป็นหนังผีหรือเปล่า หรือว่าเป็นหนังที่แบบว่าเป็นหนังวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันมีหลายๆแนว แบบสามารถรวมกันอยู่ในหนังเรื่องเดียวได้ มันเป็นหนังที่มีทั้ง feel แบบตลกโปกฮานะฮะแล้วมันก็จะมี feel แบบโอ้โหหลอนน่ากลัว แล้วมันก็จะมี feel แบบโอ้โหซาบซึ้งมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ย นะมันสามารถรวมไว้อยู่ในหนังเรื่องเดียวได้ โดยที่ประเด็นของมันเนี่ยมันก็มีจุดที่มันจะสื่อในแต่ละภาคนะฮะมันจะมีข้อคิดคติสอนใจบางอย่าง แต่ว่ามันจะดำเนินเรื่องด้วยการที่ว่าแบบเป็นกลุ่ม The Gang อาจจะเป็นแก๊งเณร อาจจะเป็นแก๊งแบบไอดอลอาจจะเป็นแก๊งแบบว่า คนที่แบบเป็นแก๊งแบบ LGBT หรืออะไรเงี้ยคือมันจะมีหลายๆรูปแบบอะฮะแล้วมันก็จะมีความแบบ คือสิ่งที่เราชอบในเรื่องเนี้ยนะฮะมันจะมีความแบบมาวายป่วงกันบนจอนะฮะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแบบวายป่วง no script นะคือมันมีเส้นเรื่องมาอย่างดีเลยและภาคนี้นะฮะความไฮไลท์ของมันคืออย่างนี้ความไฮไลท์ของมันคือมันจะมาแบบเหมือนกับเป็น road movie นะฮะคือปกติพี่นาคสองภาคแรกเนี่ยมันก็จะมีความแบบจะต้องอยู่ในวัดใดวัดหนึ่งมีนู่นนี่นั่นอาจจะมีผีหลอกอาจจะมีอะไรต่างๆอาจจะมีภารกิจที่ต้องแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าภาคนี้นะฮะมันจะเป็นการที่เดินทางไปในแต่ละ location ต่างๆและจะเอาความวายป่วงไปสู่ใน location ต่างๆตรงนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันน่าสนใจแล้วผมก็คิดว่ามันก็จะมีจุดที่ เราได้เห็นด้วยว่า ในเมืองไทยเนาะมันยังมีสถานที่ที่มันน่าสนใจอีกเยอะเลยที่แบบว่าเราสามารถไป explore ได้สามารถไปค้นหาได้อะไรเงี้ยนะฮะก็ทาง พี่นาคภาคเนี้ยเขาก็จะได้พาเราไปสู่แถวจังหวัดฝั่งอีสานนะครับที่จะมีทั้งแบบว่าพวกถ้ำนาคาหรือว่าพวกสถานที่อะไรต่างๆอะไรเงี้ย ศาลเจ้าปู่อือลือหรือว่าพวกอะไรเงี้ยมันมีอีกหลายอย่างมากเลยนะที่เราจะเห็นว่าโหมันไม่ใช่สถานที่ที่แบบว่าจะไปถ่ายกันง่ายๆอ่ะนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่า แค่ดูเลยแล้วก็รู้สึกเบื้องหลังก็น่าจะเหนื่อยแล้วที่จะถ่ายทำเซตอะไรอย่างเงี้ยมีมุมโดรนมีมุมอะไรมากมายนะฮะเรียกได้ว่าภาพเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายทอดความเป็นแบบว่าเฮ้ย location ที่น่าสนใจในแต่ละที่ได้อะเรียกได้ว่าเหมือนเป็นหนังท่องเที่ยวเลยอะว่างั้นเถอะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่หนังท่องเที่ยวแบบดูแล้วน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าในเรื่องเนี้ยมันเต็มไปด้วยความสนุกนี่คือไฮไลท์ที่เจ๋งของพี่นาคนะฮะ ทั้ง3ภาคเลยแล้วภาคเนี้ยความสนุกมันก็ไม่ได้ลดลงเลยแถมยังมีการเพิ่มตัวละครโอเคมันอาจจะมีบางตัวละครที่ fade ออกไปนะแต่ว่า ก็มีตัวละครที่น่าสนใจเพิ่มเข้ามาหนึ่งในนั้นที่ผมจะ mention ก็คือตัวละครอย่างเณรน้ำเหนือให้ไปดูกัน แล้วก็ตัว ผีนาคคนใหม่นะครับก็จะต้องเห็นความร้ายกาจที่มากขึ้นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ยังมีพญานาคด้วยพญานาคมาทำไมมาได้ยังไงนะฮะอาจจะเห็นว่าในตัวอย่างจะรู้สึกว่า CG มันดูการ์ตูนการ์ตูนนะฮะแต่ณตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าเวลาผมดูเรื่องเนี้ยผมจะนึกถึงโอเคเมืองนอกมันมี Avenger มี Marvel อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นจักรวาลของมันจริงจังแต่เรื่องนี้ผมรู้สึกว่ายิ่งตอนท้ายเรื่องนะโอ้โห นี่มันยังแค่จะเป็นเปิดจักรวาลแบบแฟนตาซีแบบ Marvel แบบสไตล์ไทยเลยอ่ะคือจะเป็นสไตล์แบบมีวัดมี ไสยศาสตร์มีอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมีแบบพญานาคมีความเชื่ออะไรต่างๆแล้วผมรู้สึกว่าแล้ว CG นี่คือเขาก็แบบเอาจริงจังนะแล้วก็แบบว่า มีฉากที่ทำให้เราแบบเหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ ภาคเนี้ยเนื้อเรื่องย่อมันจะเป็นประมาณว่าตัวออสที่เป็นสัปเหร่อนะฮะเราก็จะเห็นเขามีบทเด่นตั้งแต่2ภาคแรกใช่ไหมก็จะเป็นคนที่แบบกวนๆแสบๆหน่อยอะไรเงี้ยไปเจอไอ้กำไลเท้า ทองคำโบราณนะฮะแต่ว่าไอ้กำไลเท้าตัวเนี้ย มันมีคำสาปอย่างหนึ่งที่ว่ามันจะมาจากไอ้ตัวที่แบบว่าเนี่ยเป็นเจ้าของนะฮะแล้วก็เป็นผีพี่นาคอะไรเงี้ยที่จะตามมาอาฆาตมาตร้ายแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยหนังเรื่องนี้มันก็จะทำให้เราเห็นความเป็นมิตรภาพที่แบบว่าเฮ้ยเพื่อนมันเจองานเข้าอ่ะแล้วมันก็ไม่ทิ้งกันอะไรเงี้ยเพื่อนมันก็จะแบบว่าออสมันก็จะมีเนนน็อตที่เป็นคู่หูใช่ไหมแล้วมันก็จะมีแก๊งกระเทยที่แบบว่าคุณบอลลูนกับคุณเฟิร์สอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็จะมีแบบว่าฝั่งไอดอลเกาหลีที่ได้คุณน้องมีนมาเล่นนะฮะก็เรียกได้ว่าแบบ คือน้องมีนเขาก็หน้าตาเกาหลีอยู่แล้วนะแต่ว่า เพื่อว่าไม่ให้มันดูแบบว่าเฮ้ยมันจะไม่มีแบบ mention อะไรเกี่ยวกับเกาหลีมันก็เลยต้องมีคิวเทมาด้วยนะฮะ ซึ่งเวลาผมแบบ react ตัวอย่างหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็จะ mention ถึงคิวเทตอนแรกผมก็ไม่รู้จักใครคือคิวเทวะอะไรเงี้ยแต่วันนี้ทุกคนต้องรู้จักเพราะว่าก่อนหน้าที่หนังจะฉายรอบสื่อวันเดียวเนี่ยนะฮะกระแสมาเลยเพราะว่าคิวเทกำลังเจอเกี่ยวกับประเด็นประธานบริษัทอะไรอย่างงี้นะฮะประเด็นยูทูบเบอร์ <laughs> กำลังมาก็เป็นกำลังใจให้น้องนะฮะก็เห็นด้วยอย่างหนึ่งที่ว่า ลูกน้องกับประธานไม่สามารถมีเงินเดือนเท่ากันได้นะจ๊ะอ่ะกลับมาในเรื่อง ก็มีนพีรวิทย์นะครับก็มารับบทเป็นโทมินจุนนะครับก็จะเป็นแบบผู้นำแก๊งเกาหลีซึ่งก็จะมีไฮไลท์ในช่วงฉากเปิดตัวเป็นเปิดฉากเปิดเรื่องอะนะครับผมรู้สึกว่าเรื่องนี้โอ้โหฉากเปิดเรื่องแม่งวายป่วงมากเลยแม่งบ้าบอคอแตกมากเลยแต่ว่าทำออกมาได้ดีเลยนะฮะคือแบบอีกนิดนึงพวกแฟนคลับนี่มันจะเป็นซอมบี้อยู่แล้วนะอะไรเงี้ยคือผม รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะน่าสนใจนะฮะก็เรื่องนี้ก็มีพี่ไม้นะครับมากำกับเช่นเคยนะครับเป็นผู้กำกับที่เคยทำตั้งแต่2ภาคแรกแล้วก็2ภาคที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า ในเมืองอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนมันก็ไม่ได้ดูเยอะแบบโอ้โหต่อแถวคิวแน่นขนาดนั้นแต่ต้องบอกงี้ว่ารายได้ทั่วประเทศของหนังพี่นาคเนี่ยโดยเฉพาะภาคแรกเนี่ย100 ล้านอัพนะครับเฮ้ยไม่ใช่เล่นๆเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่ากลุ่มคนเนี่ยแบบมีคนมาดูเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่าโอเคมันจะได้ทั้งตลาดต่างจังหวัดด้วยตลาดกรุงเทพด้วยแต่ในขณะเดียวกันผมว่ากรุงเทพก็ไม่น่าเกลียดกรุงเทพก็มีคนที่สนใจที่จะดูเรื่องนี้อยู่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าตัวดารานักแสดงวัยรุ่นต่างๆที่เขาสามารถที่จะดึงดูดได้นะมีนำแสดงหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นนั่นแหละมีทั้งมีปอนคุณพัฒน์มีแชมป์ชนาทิพย์ภาคนี้ก็มาเป็นนาคดำซึ่งนาคคำนะฮะซึ่งจะเป็นแบบว่าเป็นผีด้วย นะครับน่าสนใจมีคิวเทอย่างเงี้ยคิวเทนี่ดึงดูดได้อยู่แล้วแล้วยังมีมาดามฟันนี่ด้วยนะฮะมาดามฟันนี่เนี่ยก็จะเป็น ผู้จัดการส่วนตัวของคุณโทต้องไปดูว่าเรื่องนี้นี่คือต้องบอกเลยว่าเขามีความแย่งซีนอยู่เหมือนกันนะนะครับและที่สำคัญคือมีคุณลีโอพุทธมาด้วยลีโอพุทธที่แบบหายไปจากจอสักพักใหญ่ๆอ่ะ ปกติเขาจะเล่นบทแบบว่าโอ้โหแบบแรงๆหน่อยใช่ไหมแต่ว่านี่เขากลับมาเล่นบทแบบเป็นพระธุดงค์อ่ะคือแบบเฮ้ยลีโอพุทธเป็นพระเว้ยแล้วแบบว่าดูแล้วรู้สึกว่าขลังเลื่อมใสมากเลยอ่ะดูแล้วแบบจริงจังดีงามอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ยังมีอีกหลายๆคนเลยครับที่มาร่วมในหนังเรื่องนี้นะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าแต่ละตัวมันก็มี character ของมันนะฮะมันน่ารักดีแล้วมันก็จะมีแบบความแบบจะต้องมีการไอ้นั่นมีปัญหากับอีนี่ไอ้นั่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือระหว่างทางก็จะมีปัญหาปะปลายแล้วก็มีมุกตลกต่างๆอะไรเงี้ยนะครับช่วงกลางเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะมีจุดบางช่วงที่เรารู้สึกว่ามันก็แบบมันเริ่มเอื่อยๆบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราเริ่มเหนื่อยกับ location ต่างๆเหมือนตัวละครเพราะตัวละครมันดูแบบโหมันต้องไฟมากต้องเหนื่อยมากอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันแต่รวมๆแล้วเนี่ยมันก็ยังสนุกเช่นเคยมันมีซีนที่แบบว่าเราโคตรฮามากเลย2ซีนที่ผมแบบว่าบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์คือซีนของเณรน้ำเหนือนะฮะต้องไปดูเลยในช่วงต้นเรื่องผมไม่บอกด้วยว่าซีนอะไรแต่ผมรู้ว่าถ้าคุณดูจบเนี่ย เดี๋ยวคุณต้องกลับมาคิดถึงตรงนี้แน่แล้วก็อีกซีนหนึ่งคือซีนอยู่ในโลงศพผม mention แค่นี้แล้วกันไปดูเองนะฮะคือผมรู้สึกว่า2ซีนนี้คือแบบเจ๋งมากแล้วผมก็ดีใจตรงที่ว่าเราได้เห็นแบบ เนี่ยในช่วงฉากท้ายเรื่องเนี่ยมันก็จะเห็นความเป็นพญานาคความเป็นความเชื่อของเนี่ยคนต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบโอ้มีพญานาคเต็มเลยหรืออะไรเงี้ยนะฮะเป็นแบบเป็นแบบหล่อเป็นรูปปั้นใหญ่เบิ่มเลยอะไรเงี้ยนะฮะแล้วรู้สึกว่าโอ้มันเป็นความเชื่อที่น่าสนใจนะฮะน่าสนใจมากที่เราจะได้เห็นในถิ่นที่คน สามารถแบบว่าเชื่อในเรื่องประมาณนี้ได้เหมือนกันแล้วเราก็รู้สึกน่าค้นหาว่ามันเป็นยังไงมันมีตำนานยังไงมันทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับก็ ลองดูครับเป็นหนังที่มีหลายรสชาตินะเรียกได้ว่าแบบดูบันเทิงแน่ๆครับเป็นหนังที่แมสมากดูแล้ว แบบเข้าถึงง่ายนะครับเข้าถึงทุกวัยมันอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าโอ้มันดูคงดูไร้สาระวายป่วงไร้สาระไปบ้างเลยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคนต้องการมา take it seriously นะแต่ผมรู้สึกว่านี่แหละมันคือ character ของพี่นาคเนี่ยนี่คือหนังเรื่องพี่นาคมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะบอกว่าต่อให้ข้างหน้าโปสเตอร์มันจะบอกโอ้นี่คือปฐมบทความอาฆาตจากตำนานที่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ว่าเอาจริงแล้วอ่ะมันคือเรื่องของการที่แบบว่าเฮ้ยคนเราอ่ะมันจะแบบว่าจะต้องเจอผีหลอกหรือเจออะไรก็แล้วแต่เจอปัญหานู่นนี่นั่นอะไรคำสาปอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายอ่ะ เพื่อนมันไม่ทิ้งกันต่อให้คุณจะเป็นไอดอลคุณดังแบบเป็นไอดอลเกาหลีหรือว่าคุณเป็นแบบว่าเฮ้ยคุณเป็นพระสามเณรหรืออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพวกเราก็เป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องปกป้องกันและกันอะไรเงี้ยผมว่ามันเนี่ยมันเจ๋งตรงเนี้ยทำให้เรานึกถึงแบบพวกหนังฝรั่งอย่างพวกแบบไอ้พวกแบบหนังในอดีตยุค 90 70 อะไรเงี้ย 80 อะไรเงี้ยพวกไอ้เนี่ยที่มันเอากลายมาทำเป็นพวกแบบซีรีส์แบบ Stranger Things หรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่จะเป็นแบบเด็กรวมพลังกันอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันมันก็จะทำให้เราได้เห็นแบบมันจะมีความเป็นไทยๆมันจะมีความแบบใช้วัฒนธรรมไทยมีแบบพวกไอ้ วัดเอยหรือว่าไอ้พวกคล้ายๆกึ่งเหมือนเป็นบายสีหรือเป็นอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแบบให้เห็นว่าคือเอาจริงคือมันไปต่างประเทศได้เลยอะสำหรับผมนะคือบางคนมองว่าซอฟต์พาวเวอร์แม่งแบบต้องเป็นแค่ไอ้พวกซีรีส์วายหรืออะไรเงี้ยอย่างเดียวจริงไม่ใช่นะไอ้พวกเนี้ยแม่งทำให้เห็นความเป็นไทยตั้งเยอะตั้งแยะ นะฮะคือมันสามารถแบบเนี่ยคือคอนเทนต์ที่เรารู้สึกว่ามันมีความเป็นไทยของมันเองโดยที่มันไม่ใช่มุกตลกที่แบบว่าเฮ้ยเราเข้าใจกันเองอะมุกแบบตลกแบบฟาดหัวแบบ3 บาท 7 บาทอะไรเงี้ยแต่ว่านี่มันเป็นมุกที่ผมรู้สึกว่ามันเริ่ม common ละมันเริ่มมีความเป็นสากลมากขึ้นละแล้วก็มันก็จะเล่นด้วยสถานการณ์ situation หรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจแล้วมันจะไม่ใช่รสชาติแบบ GDH หรือรสชาติแบบสหมงคลด้วยคือนี่คือรสชาติแบบนี้เลยฮะของค่ายเขา Five Star <laughs> เขาให้ปฏิทินมาก็ต้องมีโปรโมทนิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะเป็นรสชาติ Five Star นะครับซึ่งใครจะรู้ Five Star นี่สมัยก่อนนี่คือเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะทุกคนในแง่แบบทำหนังนู่นนี่นะวันนี้เราอาจจะเห็นว่าโอ้โห GDH นี่จะต้องส่งหนังแบบโอ้โหจริงจังแต่ว่าบอกเลยว่า Five Star นี่คือไม่ได้แพ้ใครเลยนะครับทุกคน ยิ่งสมัยก่อนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแบบเป็นตำนานเบอร์หนึ่งระดับหนึ่งเลยทุกวันนี้ก็ยังเป็นตำนานอยู่นะฮะ แต่ว่าวันนี้เราอาจจะได้ยินพวก GDH อะไรเงี้ยมากกว่าแต่ว่าต้องบอกเลยว่า Five Star เนี่ยเขาก็มีของดีที่มันยังแบบ เนี่ยแหละมันเป็นรสชาติที่มันมีทั้งความเป็นแบบ traditional ดั้งเดิมแล้วมันก็จะมีทั้งความแบบใช้แบบ มุมมองใหม่ๆในการเอามาทำถ่ายทำอ่ะนะฮะ เราก็คงรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ทุนเยอะมากหรอกแต่ว่ามันก็จะเห็นถึงความแบบมันก็จะมีความอลังการในงาน location หรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันซึ่งผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดีมันก็รู้สึกว่า มันน่าสนใจอ่ะตรงที่ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องต่างจังหวัดมันเป็นเรื่องอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันก็ เป็นเรื่องผจญภัยอ่ะเป็นเรื่องของ coming of age วัยรุ่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วมันก็กำลังดีอ่ะผมรู้สึกว่ารสชาติมันหลากหลายแล้วมันก็กำลังสนุกนะครับไม่ได้แบบว่าเยอะหรือน้อยอะไรเกินไปนะฮะอย่างที่บอกก็คือว่ามันเป็นหนังที่บันเทิงเป็นหลักนั่นแหละนะครับฉะนั้นมันผมก็ตั้งแง่อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันก็ต้องเป็นหนังที่ entertain เราอะนะครับแล้วเราก็ปล่อยใจไปกับหนังแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ entertain ได้ดีหว่าอะไรเงี้ยโดยเฉพาะคิวเทนี่ก็แย่งซีนได้จริงๆนะนะฮะไม่ได้เขาไม่ได้มาแค่ออกข่าวแล้วมันแย่งซีนในข่าวแต่ตัวในหนังเขาก็แย่งซีนได้จริงๆนะฮะ รวมถึงแบบว่าพี่ LGBT 2 คนเนี่ยเขาก็แบบเขาตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วมันก็อาจจะแบบบางคนอาจจะแบบไม่รู้ว่ารำคาญหรือเปล่าแต่ว่าเฮ้ยเราก็มันโอเคอ่ะมันก็แบบเป็นบทของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับ แต่ว่าเอาจริงคือเราก็อยากจะเห็นน้องมีนแบบพูดภาษาเกาหลีจุ้งจั้งเหมือนกันนะ <laughs> นะฮะเพราะว่าเป็นไอดอลเกาหลีนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยได้พูดเกาหลีเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคก็เขาก็มีบทบาทมากขึ้นนะเรื่องนี้เขาก็ดูแบบโอเคมากขึ้นดูเล่นดีขึ้นเลยแหละนะครับไม่ได้แบบว่าดูแล้วดูแบบเก่งๆเก๊กๆเหมือนกับภาคก่อนๆภาคนี้มันจะมีความแบบเฮ้ยมันจะไม่ใช่ความไอดอลมันเหมือนเป็นหนึ่งในแก๊งเพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าภาคนี้น้องปอนนะฮะน้องปอนภูนภัทรก็จะได้มีบทเด่นมากขึ้นเหมือนกันอ๋อจากที่จริงๆเขาก็มีบทเด่นอยู่แล้วล่ะในภาคอื่นๆแต่ว่าภาคนี้จะมีความดราม่ามากขึ้นนะครับ ก็ไปรอดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับรีวิวนะครับอาจจะพูดไวไปบ้างนะฮะเพราะว่าบางทีนี้คือหัวสมองมันประมวลหลายอย่างมากว่าเฮ้ยเราจะพูดอะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเวลาเราคงไม่เยอะนะฮะฉะนั้นก็ถือว่ามาพูดคุยกันเมาส์มอยกันนะฮะก่อนที่หนังจะฉายวันที่17มีนาคมนี้นะครับทุกคนก็อยากให้ไปดูในโรงภาพยนตร์เพราะว่าความแบบเรื่องนี้อย่างที่บอกมันมีความเป็น road movie แล้วไป location ต่างๆแล้วมันก็จะมีความแบบหลอกหลอนแบบผีมีฉากผีไล่กันในทุ่งตอนกลางคืนหรืออะไรเงี้ยเนี่ยมีฉากอะไรต่างๆอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าแล้วเสียงการ mix ของเขาเนี่ยคือดูในโรงเนี่ยมันได้บรรยากาศมากกว่าแน่นอนมัน work กว่านะฮะแล้วมันยังมีฉากที่ทำให้คุณฮาได้อะคือยุคนี้เรากำลังเครียดใช่ไหมหนังอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบเหมือนผ่อนคลายเราได้ด้วยนะฮะฉะนั้นก็ใส่แมสไปนะแล้วก็ไปฮาได้เต็มที่นะก็อาจจะมีทั้งหลอนทั้งฮาเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะฮะมันจะเป็นแบบว่าหนังสไตล์ที่แบบมีหลายๆรสชาติแล้วในแต่ละรสชาติมันก็มีข้อดีของมันเองนะครับ โอเคครับก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครดูแล้วเป็นยังไงก็มาเมาส์มอยกันได้คุณชอบใครในเรื่องนะฮะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้พี่นาคสำหรับผมอ่ะมันไม่มีใครเป็นพระเอกหลักอ่ะมันเหมือนกับเป็นหนังที่เป็นนักแสดงที่เป็นทีมแล้วมันก็สู้ไปด้วยกันแล้วมันก็ไปผจญภัยด้วยกันมันเป็นอย่างนั้นมากกว่าฉะนั้นใครเข้าใครออกเนี่ยมันก็ whatever อ่ะถูกป่ะมันก็จะแบบว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยหนังมันมีเรื่องมี story ที่มันต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันยังไม่ได้จบแค่ภาคนี้แน่ๆมันยังมีต่อแบบเหมือนวางหินถามทางให้เราอีกฉะนั้นก็อยากให้ไปอุดหนุนแล้วก็ ชมกันนะฮะลองดูกันนะฮะเพราะว่าหนังเนี่ยเขาก็จะมีแบบการปูเรื่องอะไรต่างๆที่มากกว่านี้แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่าเชียร์แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับหนังภาคนี้นะครับพี่นาค3ให้ไม่แพ้2ภาคแรกเลยนะจ๊ะเพราะว่าภาคนี้เขาบอกว่าภาค3แล้วจะทำน้อยหน้า2ภาคแรกได้ไงฉะนั้นภาคนี้จะต้องเห็นนู่นเห็นนี่นั่นโน่นมากกว่านะครับพาไปหลายๆที่หน่อยพาไปอะไรหน่อยถึงแม้ว่าทีมงานจะบอกว่าโอ้โหเหนื่อยมากต้องอะไรหลายอย่างนะครับคือผมเองก็รู้จักทีมงานบางคนก็รู้สึกว่าโอ้มันเหนื่อยนะมันต้องอะไรหลายอย่างแต่ว่า เพื่อให้งานชิ้นหนึ่งมันออกมาดีนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้านะฮะนักแสดงหรือว่าเบื้องหลังทีมงานผู้กำกับหรือว่ายันไปถึงทีมงานตัดต่อช่างภาพอะไรก็แล้วแต่ทุกคนต้องการทำให้หนังเรื่องหนึ่งมันเป็นหนังที่ดีได้นะครับก็คือดีในที่นี้มันไม่จำเป็นว่าโอ้โหต้องคิดเยอะต้องมีข้อคิดนั่นนี่โน่นมากมายต้องมีคมคายซับซ้อนขนาดนั้นมันอยู่ในแต่ละแนวทางมันถ้าแนวทางของมันมันสามารถไปสุดในแนวทางตัวเองอะผมว่ามันก็โอเคอย่างเรื่องนี้มันรู้ว่าเป็นโจทย์อะไรมันรู้ว่ามันกำลังเล่าอะไรอยู่มันมีโลกของมันน่ะซึ่งตอนนี้เรารู้สึกว่าพอมันถึงภาค3แล้วเราเริ่มเข้าไปอยู่ในโลกของมันแล้วไม่ต้องมาแบบ set up ตัวละครอะไรเยอะแยะเราก็เข้ากับมันไปได้แล้วเหมือนกับไทบ้านอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มเป็นเหมือนกับผูกพันอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มเป็นเหมือนกับครอบครัวของมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับรีวิวขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับก็ใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ใน YouTube ช่อง NapatSL หรือใน TikTok ช่อง Big Napat นะครับแล้วยังไงพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะมีรีวิวอีกหลายๆเรื่องมี reaction อีกหลายๆอย่างมีคลิปอื่นๆมากมายนะครับนอกจากเรื่องหนังหรือว่าอาจจะมีวิเคราะห์หนังหรือออสการ์นะฮะเร็วๆนี้ปลายเดือนเดี๋ยวยังไงจะมาเมาท์มอยพูดคุยกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ